อีกอย่างพวกมันไม่กล้าทำอะไรลำบากทิวาแน่ๆแต่ถ้ามันทำพวกมันคงหมดสิทธิ์ต่อรองกับพวกเรา
สวดมนต์วันที่ 30 ครั้งที่ 11
และพลังของพวกมันตอนนี้ ก็สู้กันจริงๆ คงสู้ไม่ได้ ว่า
บัดนี้ วันที่ 30 พฤศจิกา พุทธศักราช 2567 เป็นวันที่ 11 ข้าพเจ้านายธีรศักดิ์ พลศีสะ ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระไตรสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอตั้งจิตข้าพเจ้าให้จงตั้งมั่น และมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อ อักขระพยัญชนะ สวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 2 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 3 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทที่ 4 นัตถิเมสรณังอัญชัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัสเสนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญชังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัสเสนะ โสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญชัง สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัสเสนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่ 5 เอวเมสุตังเอกัง เอมะยัง ภควา สเกสุวิหรติ กปิละวัตถุสมิงมหาวะเน มหตาภิกขุสังเงสถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัมเพหิวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะ สันติปฏิตาโหติภควันตังทัสโสนายะ ภิกขุสักกัจจะ อะทะโขจตุนังทัสสาทวติกานังเทวานัง เอตเทโหสิ ยังโขภควาสักเกตุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวะเนมหาหิตาภิกขุสังคเนนะ สิทธิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอริหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะ ตนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังกัจจะสังโนนะ มะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังเมยามะ อุปสังมิกาวาภควโตสันติเกปัญจ ปัญเจกคาถา ภาเสยามาติ อะทะโคตาเทวตาเสยถาปิ มา นามะ ภะละวาสุริโสสัมมสิติงวาภานังปสาเลนะปสาลิตังวาภานัง สมิเสยะเอวเมวะ สุทาเสสุเทเวสุอัตตลาหิตาภควโต ปุริโตปาลุหังสุ อะทะโคตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอมันตัง อัปลังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิ มหาสมโยปวัตมัน ตมิง เทวกายาสมาคตา อาคตัมอิหมังธัมมสหยัง ทักขิตาเยวะอปลาชินังขังคันติ อัฏฐโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิตะละภิกขโบ สมาทหังสูจิตตังจิตตโนอุสกะ มะทังมะกังสุ สะละวะนีตานิบาอิน ทิยาลักขันติปัญญาทิตาอัฏฐโคอปลา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เจตวาคีลังเจติวาปะคีลัง อินทคีลังโอจะ มะ เนชาเตจะลันติ สุทธาวนิลา จักขุมตาสุทันตาสุสุ นาคาติ อัตถโคอปลาเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคณิสันติปปานะภูมิง ปะหายะ มานุสังเทหังเทวกายัง ภูปริปูเลสันเตติ อัตถโขภควาภิกขุอามันเตเยกุเยนะภิกขเว ทัสสะสุกะโลกธาสุเทวตาสันนิปตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะ เยปิเตภิกขเว อเหสุงอติมันททานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภิกขวันตานัง เอตละมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุง เยยะตาปิไมหัง เอตละหิ เยปิเตภิกขเวบุพเพ บุคเว ภวิสันติ อนาคตตมานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตละมาเยวะเทวตาสัมปติตาภิกขวสันติ เสยถาปิไมหัง เอตละหิอาจิกสามิภิกขเวเทวกายานังนานามิ อิตยิสามิภิกขเวเทวกายานัง นานามิทิตยิสามิภิกขเวเทวกายานัง นานามิตังสุนาถะ สาสุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิ ภาลิสามิติเอวัม พันเตหิโขภิกขุ ภะคะวาโต ปัญจโสสุง ภะคะวาเอทะ เอตถะโวจะ สีโลกมนุสสามิยัตถะกุมมา ตทัสสิตาเยสิตาสิคัมพลัง ปฏิตัตตามะ มาหิตาปุถุ สิหาวสัตลีนา โลมหังกานิสัมปุโน โอทมานะสาพุทธา วิปสันติมะนิวา พิญโยปัญจสเตสัจวาเนวากาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิ ยัตถาสาวเกสารณีละเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะ อาตัปละมะอกุงสุจวาพุทธังสารตนัง เตสัมปาละหุ อานังอลามนุสานะ ทัสสนังอัปปเกสตนุทักขุงสหัสสัง อะถะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อนุสานะ ทะสุงอัปปเก นันตมัทธักขุง ทิสาสัพพาภูพาอหัง ตัญจะสัพพังอวิยายะภวกิวันตานะจักขุมาตโต เอามันตยัตตาหา สาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเยโวหังกิติยิสามิ คิหาหิอนุภุปโส สัตตสหัสสาวะ ยักขากุมมากปิละวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวัตโต ยะสัสสิโนมุทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สสหัสสาเหวะเหมะวตายักขานานัตตวันติโน ทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยะสัสสิโนมุทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อิเจเตโสสะสะหัสสา ยักขานานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เวสามินตาปัญจสตายักขา นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัตสิโนมะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานัง กุมพิโลราชคะหิโก เวปุลัสสะนิเวสนังปิญโยนังสัตตหัสสังยักขานัง ปุริสาสติกุมพิโลราชคะหิโก โสปาคะสมิติงวานังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถจปาสติคัมภา คับธรรมพานังอาธิปติมหาราชายัสสสิโส พุทธตาปิ คัสสะภัคคโวอินทมานา มหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ทักขินันตทิฉังลาภา อิลุโอตัปปสาติ กุณฑทานังอธิปติมหาราชายัสสสิ โสปุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทมานามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนมะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปัญสิมัจจทิสังราชา วิรูปักโคปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะ ภะหโวอินทมานามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโนมะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อุตตรัจจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยะคานังคาธิปติมหาราชายัสสสิโสปุทธปาปิ ตัสสะภะหโวอินทมานามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโนมะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปุริมทิสัง ทัตตรัตโททิเขเน วิลุหโกปัญจเมนะวิลุปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจตาโลเตมหราชา สมัตตามจลุโตทิสาททัต มานาอัตละสุ วะเนกาปิ ละวัฏเว เตสังมายาวิโน ทาสาอาคู วัญจนิกาสถามายากุเวนถุกุเวนถุวิจวิต โตสหะ จันทโนกาเมเสโถ จะกิงนุมันตุ นิตันตุจะปานาโท โอปะมัญโยจะเทวาสูโต จะมาตลิจิตะเสโน จะคัมทัพโพ โน โลราชา ชโนสโภ อาโภปัญจสิกโขเวจะติมพิลู สุริยจัสสะสาเอเตจันเต จะราชาโนคัพทัพพาสห ราชุพิท มานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อะถาคูนาสสา นาคาเวสาลา กหัตตสกา กัมพัสสตอาอาคูปายาคาสห ยาติพุทพิยามุนา ตะตะลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอลาวโนมหาลนาโค โสปาคาสมิติงวานัง เยนาคลาเช สหสาหรันติทิพาทิมันปะขิ สุวิทะจักขุ เวหาสกาเต วะนะมัชฌปตาจัตตา สุปัญญาจิติ เตสะนามัง อภิยันตตา นาคราชา นะมาสี ปัญจนัตโตเขมกาสิพุทโธ สัมหาหิวาจาหิอุปวัญญตานาคาสุปันนา สุละมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธนังอสุราสิตาภาตโล วานัตเตสิเตอิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานาเวขสา เวปิจิตติสุจติ จัปปาละโท นะมุจี สหสตัจจะภริตานังสัพเพ เวโรจมามะกาสัมมติวา พลิงเสนัง ลาหุพัทธมาปะทะมุง สมโยธานิทัตทันเตภิกขูนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาจะทวี จะเตโชวายโย กะทามุงวรุณาวรุณา เทวาโมโสจะ ยัสสสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยัสสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยัสสสิโนมุทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวานัง เวทูจะเทวาสหลีจะอัสมา จะเทเวยสะจัตตสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุลักลิตา สุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคู ปุริขตานักขัตตา ปุริขวาอาคูมันทมะวะ หากาวาสุนังวาสโป เยโสสักโกปาคะปุริทโต ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพ นานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตยสัตติโนมุทัมนาภิกามุภิกุนังสมิติวานัง อะทาคูสหภูเทวาสละมะขสีกะลิวะ อภิทักกาจะโลชาจะอุมมาจะกุมภะ นิพาสิโน วะรุณา สหธรรมาจะอจุลตา จะอเนชกาสุเลยะ ทุจิลาอาคูอาคู วาสวะเนนิสโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสติโนมุทัมนาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานัง มาสมานา มหา สมานา มานุสามานุสุตมา นิทาปทุสิกาอาคูอาคูนะโมตะโทสิกา อาทาคูหะระโยเทวาจโรหิ วาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสติโนมหมนาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาทักไคหา ปาโมคาอาคูเทวา พิจคณาสทามัตตา หาละคาคามิสกา จะยสัตถิโน กะนายังอาคาปะชุโน โยทิสาภิกษสันติ ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโต ยะสัตถิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เขมิยาตุลิตายามากัตตา จะยะสสิโนลัมพิตตากามเสธา โชตินามาจะอาสวา นิมะลติโนอาคูตะอาคูปะละนิมิมิกา ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสัตถิโนมหมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ทะเสเทเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันดิโน นามันวะเยนะ อาคันสุงยัน ยันเจ สทิสาสหมุปบุทธสาติ มะขีลังโอทะมนะสวัง ขะทักเขโมทะตะลังนาลคัง จันทวัง อสิตาติตังสุภมมา ปะทะมันโตจะปุตตาอิทธิมโตสมังสุมังกุลาโล ตัสโสจะ ตัสโสจะโส ปาคะสมิติงวานัง สหัสสภุมสโลกานังมหาภุมปานิลติ อุปปันโนชุติมันโต พิมากายโยอรัสสสิโน ทะเตถะ อิสลาอาคูปัญจเวสวัตติโนเตวัตนะ มันนะโลอาคาอาลิโต ปริวาลิโตเตจะสัพเพ อภินกันเตทินเสเทเวสพมมะเก มาละเสนาอภิกามิ ปัญจกันหัสสะ นันทิยังเอถะคันหทะ ฟัญจนะ ลาเคนะรัตถุตุโล มะมันตาปริเลทะมาโร มุจจัตถะโกจินังอิติตัตถะ มหาเสโนกันทะเสนังอเปสียิปานินา ตะละมาจัต สลังกัตตวานะ
บอกว่าหยัง
เทวะลัง ยะถาปาวุสโกเมโข
ได้กูสอนมาดี
กนะยันโตสวิสุโกทะตาโสปัญจวันติสัง สัทธาสาวเกสารเนสารเสนาทิทังกันตา เตวิชานาถภิกขโวเต จะอาตัปปะกะละโมสุจวาสจะ สารนัง วีระ อาเคหิปักกามุง เนสังโลกัมปิ ทัสยุงสัพเพวชิ สังคามาพยาติตา ทัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตส เนนุตาติ